ชื่นใจ ตายตาหลับ ที่เป็นคนแก่นะ น่ารักมากขอบคุณมากนะวันนี้โอ้โห โอ้ย ดีใจอ่ะ คนเยอะมากนะครับก็ ดีใจดีใจดีไม่คิดว่าจะได้เห็นภาพนี้ อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ ละครสนุกไหมครับ ดีเนาะ มันทำให้เราได้รู้สึกว่า คนที่คุณรักเก่งขึ้นนะ ไม่ได้ยินนะ มันทำให้คุณรู้ว่าคนที่คุณรักเก่งขึ้นป่ะ คนบ้าอะไรโคตรขี้โม้เลย โตขึ้นโตขึ้นนะโตขึ้นแล้วก็ ไปเล่นที่บ้านอะไรเงี้ย นะครับก็ โตขึ้นแล้วก็ แต่โชคดีที่ ทุกคนยังรักผมเหมือนเดิม นะไหนใครวันนี้ใครมาดูรอบแรกบ้างขอดูมือคนมาดูรอบแรกหน่อย อุ้ยเยอะมากเลย คืออั้นไว้ใช่ปะ ร้องไห้ปะ ร้องตั้งแต่ฉากไหน ฉากตายโหน่าดีใจ ฉากฉากโดนตบ ผมว่าแล้วหัวเราะสะใจกันมากเลย หนูนาเห็นรู้สึกว่ามันตบแรงเลยนะผมตบ แต่น่ารักนะน่ารักก็ ยิ่งเล่นยิ่งแบบ เข้าฝักมากขึ้นนะก็ มาดูกันอีกนะครับมาดูกันอีกดีใจที่ทุกคนแบบ วันนี้ได้เจอทุกคนแล้วก็ได้เห็นแล้วว่าละครเรื่องนี้เรา ผมซ้อมหนักมากอย่างที่ผมผมลงไว้ในไอจีว่าเออมัน มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่ ที่เราจะเล่นละครนี้ได้ ได้ถึงขนาดนี้เพราะว่าตอนแรกที่ผมได้บทมาตอนแรกผมว่า โหยากมากยากมากต้องคุยทั้งคุยเองคนเดียวคุยกับสวรรค์ทั้ง นึกออกป่ะ อ่านึกอ่ะคุณเล่นคุณเล่นยังไงอ่ะคุณเล่นยังไง ตอนแรกเล่นไม่ได้จริงนะคือกลับไปนอนร้องไห้คือแบบ เฮ้ย รู้หรอว่าผมอ่ะผ่านอะไรมาบ้าง กว่าจะมีวันนี้ได้ผมผ่านอะไรมาบ้าง พอเรา พอเราเจอสิ่งที่มันแบบเป็นอุปสรรคเป็นสิ่งที่มันยากแล้วพอเราผ่านมาได้แล้วคนชื่นชมมันเนี่ยมัน มันมีความสุขมากแล้วผมเชื่อว่าทุกคนก็ได้ได้เห็นแล้วว่าเออแบบ คนที่มาดูแล้วเขาเขาชื่นชมเราแค่ไหนก็ ดีใจเนาะนะครับขอขอบคุณมากๆนะวันนี้ก็ มากันกี่ชีวิตครับเนี่ย ห้าร้อยกว่าเลยเหรอ มากกว่าห้าร้อยเท่า บ้าบอคอแตก คิดถึงนะคิดถึงนะไหนใครมาจากต่างจังหวัดบ้างครับโอ้เยอะมากเลยนะแล้วกลับ เราเล่นเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์เลือกวันได้ดีมากเพราะว่าวันอาทิตย์จะได้มีเวลากลับบ้าน คือจริงๆเราพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายใช่ป่ะล็อตล็อตแรก ก็ ดีใจดีใจนะแม่ โอ้ยสวยจังเลยวันนี้โอ้โห ลูกชายหล่อแม่ก็สวย รู้ยังแม่ใคร ผม เฮ้ยพ่อไม่ธรรมดา ครับ พ่อคุยอะไรกับแฟนคลับหน่อยคุยยาวๆหน่อย ขอบคุณนะครับพ่อโอ้ยดุผมทุกวันว่าเออ พ่อผมมาดุผมทุกวันว่าเนี่ยอย่าไปแบบเหวี่ยงเขาบ่อยแฟนคลับ เขาไม่เสียเวลาเขา ดูแลเขาดีๆนะครับผมก็บอกเขา ผมก็บอกเขาว่าถ้าผมไม่เหวี่ยงเขาไม่รักผมถึงทุกวันนี้หรอก ต้องรักเขาต้องรักเขาเป็น ถ้ารับไม่ได้ก็ไม่ต้องรัก เราเล่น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  โอ้มีไมค์ไว้หัวด้วย เอาสักเพลง ครับ
ฮัลโหลฮัลโหล ครับเอ่อ ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ เหล่าบรรดา แฟนคลับที่ที่น่ารักมากๆนะครับของน้องกันนภัสกินใจเอื้อนะครับที่ เดินทางมาจาก ผมว่าหลากหลายมากๆเลยนะครับวันนี้นะฮะ ห้าหกร้อยคนใช่ไหมครับเห็นว่าประมาณห้าห้าร้อยคนขึ้นไป นะฮะซึ่ง ภาพที่เห็นอยู่เนี่ยมัน มันปลื้มใจนะครับเป็นคนเป็นพ่อของศิลปินที่ยืนอยู่ตรงหน้าท่านเนี่ยนะฮะ เอ่อเรื่องนี้ก็เป็นละครเวทีเรื่องที่สามนะฮะลมหายใจ The Musical นะฮะซึ่ง น้องกันนภัสได้ เอ่อเป็นผู้แสดงอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่ง เอ่อ เท่าที่ดูนะครับความรู้สึกของตัวเองเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ดูแล้วเนี่ย มันมันได้ทุกรสครบทุกรสนะฮะแล้วก็ การดำเนินเรื่องต่างๆในกระชับ ไม่มีมุมไหนที่มันน่าเบื่อเลยนะนี่ความรู้สึกของตัวเองนะครับรู้สึกเหมือนกันไหมครับ นะฮะคือบางทียิ้มยิ้มไปแล้วก็น้ำตามันไหลออกมานะฮะมันมันมีความรู้สึกหลากหลากหลายเข้ามาแล้วก็ จบด้วยความสุขมากๆนะครับก็ต้องชื่นชมตั้งแต่ พี่บอยนะครับผู้กำกับนะพี่อ้า ต่อจนทีมงานทุกคนนะครับและผู้แสดงทุกท่านนะครับที่ทำให้พวกเรามีความสุขมากๆนะครับขอบคุณแฟนคลับของน้องกันทุกคนที่เดินทางมาบางคนก็หลายรอบแล้วบางคนก็รอบนี้เป็นรอบแรกทราบว่าเมื่อเมื่อเมื่อเย็นนี้เห็นมาจากเวียดนามไม่รู้ยังอยู่ไหมนะ
อยู่ครับ
มายังอยู่นะฮะเดินทางมาจากเวียดนามเลยนะนี่เป็นสิ่งที่ปลื้มใจมากๆก็อยากจะบอกให้พวกเราหลายๆคนได้ทราบนะครับพวกเรา
ครับผม
แน่นมากๆนะฮะวันนี้ขอบคุณด้วยใจของครอบครัวกิมใจเอื้ออีกครั้งหนึ่งขอบพระคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับ ครับก็ ฝากด้วยนะฮะเลือกเขานะครับผม เบอร์อะไรพ่อเบอร์อะไร นะก็ ดีใจมากมีป้ายด้วยน่ารักมาก เลิฟ มากกว่าสิบเท่า เหมือนกัน ก็ฝาก เชิญชวนตรงนี้เลยว่าเดี๋ยว ช่วงธันวาจะมีงาน อุปสมบทของผมนะครับก็อย่าลืมใครที่ว่างก็เรียนเชิญนะครับจะได้ไป ร่วมบุญกันนะครับแล้วก็เป็นวันดีๆที่ อยากทำให้คุณพ่อคุณแม่ให้ยายนะครับแล้วก็ จะได้มีบุญกุศลด้วยกันทุกคนนะครับเรียนเชิญนะครับอ่ะตอนนี้ก็ถ่ายรูปกันดีกว่าคนมาเยอะมากกล้องเก็บไม่หมดนะ นี่คือภาพที่ผมรู้สึกว่า ไม่เคยคิดว่าจะเทป บ้านพันทิพย์นะฮะ นี่บ้านพันทิพย์มีบ้านอื่นอีกไหมฮะ มีห้องอย่ามาอย่าน้อยนะโอเคโอเค
มือนั้นน่ะ เราจะได้ยื่นหน้าไปอ้าวกล้อง
เออต้องแบบกว้าง กว้าง ตรงเนี้ยเพราะว่า
การถ่ายไม่เป็น
อุ้ย ไอ้นิวไอ้นิวพี่น้ำฝั่งนี้ พี่น้ำเลือกถูกมันเลือกถูก
ต้องเข้ามาอีกเอออยู่ข้างหน้าเลย
พี่น้ำ
เห็นคนละ
โอ้โห
โอ้
แล้วดูกัน
เก่งเก่ง
เอาท่าอะไรอ่ะ
แน่นมาก
ก็บังหน้าเขาอยู่ว่า
ไม่ทำมือ ไปตอนไหนวะ
เอาป้ายลงขอเก็บเสื้อฟ้าค่ะ เอาป้ายเก็บให้หมดขอเสื้อฟ้า ยืดออกแล้ว
ไม่ถูกหรือบังคนอื่น
อกล้น นิ่งๆค่ะนิ่งๆ
ทำตัวไม่ถูกนะ ไปติดเชื้อ
ได้แล้วนิ่งๆนะคะ
โชว์เสื้อโชว์เสื้อ
โอ้ย mini heart mini heart
ผมงอกเออ
หมดแล้วค่ะ
เสร็จแล้วมั้ง เสร็จแล้วเลย นี่จ่อไปก็ไม่ได้เราไม่รู้มั้ย
ไม่ต้องเอาดอกไม้หรอก
ขวาอีกขวายัง ขวา
กระดาษนะคะเก็บกระดาษ
กระดาษ ไงเราก็รู้แล้วว่าอยู่ห้องไหน
พี่ออนตรงนี้เห็น
หลบทางให้ค่ะเข้าไปทาง
เอาชี้หรือเปล่า เอาถูก
เออ
เอาท่าไหนอีก ท่าไหนอีก ท่าไหนอีก
ยิ้มหวาน
พี่กันจ๋า โอ้บอกทำไมวะ วันเกิดอ่ะ พี่กันวันเกิด พี่ถึงมากค่ะ พี่กันพี่ถึง โอ้ยกล้า
ปากปากลงไป
พี่กันรับดอกไม้ดิรับดอกไม้ อ้าวไม่มีใครได้
ไม่มีใคร
อ้าวไม่มีใครได้ เพื่อนบอกอ้าว เพื่อนงงอ้าว พี่การฝั่งซ้าย พี่การค่ะ อย่าเพิ่งกลับดิอย่าเพิ่งกลับดิ
โทษนะครับ
อยู่รู้สึกดีมากค่ะ
ไม่ร้อน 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 มากกว่าเท่าไหร่อ่ะ มากกว่าเท่าไหร่
อยู่ที่มหาชน
จับด้วย
อย่าเพิ่งนะคะอย่าเพิ่งนะคะแป๊บนึง ค่อยๆดู